3 2 1อ่ะมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
fan meeting ครั้งนี้ยังไงบ้างครับคุณขา
เป็นคอนเสิร์ตครบรอบ 5 ปีของรักนะต้าวาฬครับ
ครับ
วันนี้เรามาในทีมงานมหาสมุทรแห่งรัก
เออ
ใช่
เกิดขึ้นจากอะไรยังไง ความคิดถึงหรือว่ายังไง
ก็มันเปรียบเสมือนการเดินทางของพวกเราทั้งสองคนที่ โอบอุ้มด้วยมหาสมุทรแห่งนี้
เออแฟนๆก็รอกันมานานเนาะเออ
รอมานาน1 ปีมี1 ครั้งครับ
เออ แต่ว่านี่เป็นรอบในรอบกี่ปีที่ที่
5 ปีครับ
5 ปีเลย
รอบ5 ปี มันเกิดมาจากความรักความคิดถึง
เออ
ของพวกเราแล้วก็รวมถึง FC
เออ
ตอนนี้จัดมาเดินทางมาถึงปีที่5แล้วก็ยัง
เออ
หนาแน่นเหมือนเดิม
เออ
ตื่นเต้นไหมคะวันนี้ต้องได้มาเจอแฟนๆเรียกว่า
ที่แรกตื่นเต้นอยู่ครับแต่หลังๆมันเหนื่อยก็เลยกลบความตื่นเต้นไปหมดเลย
เกิดจากอะไร
เหนื่อยเพราะว่าอะไรซ้อม
เหนื่อยอะไรอ่ะ
ซ้อมทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่
วันนี้ line up แน่นมากครับ
นอน แน่นมากครับ
เออ
เตรียมไว้เยอะแค่ไหนคะวันนี้เตรียมอะไรไว้
อัดแน่นไม่ว่าจะเป็นโชว์พิเศษไม่ว่าจะเป็นการเต้นการร้องเพลงแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเวทีรูปแบบแสงสีเสียง
เห็นบอกว่าทั้งนุกกับปายจะมีแบบเปิดตัวด้วยโหนสลิงด้วย
โอ้ ลูกโหนครับลูกโหนมาแล้วเมื่อกี้
นุกโหนมา เออเห็นบอกได้นะที่เราเหนื่อยสุดเลย
ใช่ไหม
เดี๋ยวผมพูดไป นะครับนั่นแหละก็มันเป็นการ มันไม่ใช่แค่เปิดตัวหรอกมันทั้งโชว์เลยมันเป็นการ มอบในสิ่งใหม่ๆที่เขาไม่เคยเห็น
เออ
พวกเราโชว์บนเวทีแค่นั้นเอง
เออจริงๆโชว์เรามีส่วนช่วยคิดไอเดียอะไรจากพวกเราบ้าง
ก็ช่วยกันออกแบบทั้งสองคน
เออ
เพราะว่า คือตามกิมมิคของเราก็คือไม่มีใครที่จะรู้เรื่องราวของนุ๊กปายได้ดีกว่านุ๊กปาย
ครับ
เออ
ใช่มันก็เลยเป็นการรูปแบบออกแบบโชว์โดยพวกเรา
เออ
ตอนแรกวางคุยกันยังไงตอนแรกที่เราทำงานกันว่าแบบเราอยากได้อะไรกัน
เรามีการคุยกันมานานมาก
ใช่
เรื่องที่ จะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆแต่ว่าอันนี้มันคือเป็นปีที่5แล้วอันนี้เราจัดทุกปีอยู่แล้วแล้วซึ่งมันเป็นคอนเสิร์ต
ใช่
ปีที่5แล้วมันใหญ่กว่าในทุกๆครั้งที่เราจัดมา ถามว่ามันเป็นการคุยกันยังไงก็คือก็ ทีมงานทุกท่านทุกคนก็จะเป็นพวกอะไรนะที่เวลาเขาจัดเขาจะแต่งงาน
Organize
อุ้ยออกแกงาน
เออ
ขอโทษนะเพื่อนเลย
organize
เออ เออ
เกี่ยวครีเอทีฟแล้วไม่ใช่
เอออะไรไงต่อ
organize เขาก็จะมาถามว่าต้องการงานแบบไหน ก็ง่ายๆครับก็คือ คำว่านุ๊กปาย ก็ให้ organize เขาไปดูเรื่องราวของนุ๊กปายตั้งแต่แรกเลย
อืม
จนถึงวันนี้และรวมถึงเราทั้งสองคนก็ได้นั่งพูดเรื่องราวว่าเป็นมายังไงนุ๊กปายมาเจอกันยังไงอะไรเงี้ย
ใช่
พอสเกลงานมันใหญ่ขึ้น
ใช่
อืม
พอสเกลงานมันใหญ่ขึ้นวันนี้จำนวนแฟนคลับมาเท่าไหร่
รู้ไหมฮะ
รู้ไหม
กี่
2,000
กี่พันกี่หมื่น
เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ
เกินเหรอ
ใน live stream ด้วย
ไอ live stream ตอนนี้ปริยานสู่10,000แล้วครับ
โอ้
แล้วที่มาดูหน้างานเรารู้ไหมปริมาณเนี่ยที่มันแบบเนืองแน่นกัน
เดี๋ยวให้นุกไปลองนับดูก่อน
ที่เราคน
ไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตพอดี ประมาณ 3,000 ได้ครับ
3,000
มั้ง
แต่ว่าจริงๆก็คือเขาเรียกว่าแบบบัตรเราอะไรมันก็ run ไปวันบอกว่าแฟนคลับก็อยากจะมาเจอกันครั้งนี้ ความพิเศษ ครั้งนี้ค่ะ เขามาเดินทางมา5แล้ว
เอาตรงไม่ต้องพูดเยอะ
ใช่
ทุกอย่าง
ทุกอย่างพิเศษ
ทุกอย่างพิเศษ
เปิดมามีแต่ว้าวว้าวว้าว
ว้าวหมดจริงๆอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่น
จริง
พี่ๆอ่ะพี่ๆอยู่ไหมวันนี้
อยู่
จ่ายค่าบัตร
กี่ชั่วโมงเอาดีกว่าวันนี้กี่ชั่วโมง
3 ชั่วโมงครับ
ใช่
แล้วเราร้องกี่ชั่วโมง
ร้องแค่10 15 นาที
15 นาทีที่เหลือ
อีกที่เหลือเล่นไป
ที่เหลือดนตรีอย่างเดียว
คือ ถามว่าเราร้องกี่ชั่วโมงกี่นาทีคือมันจะเป็นการ ทั้งร้อง และทั้งโชว์ และทั้งแสดง มันครบรสครับ
ใช่
ใช่
แสดงว่ามี part แบบว่าละครเวทีข้างบนด้วย
ไม่มีครับ
อันนี้
แต่เต้นมีแน่นอน
แต่เต้นมีการโชว์การแสดงก็คือการร้องเพลงด้วย
อย่างเต้นลอง sample ให้ดูหน่อย
นิดนึง step ไป
วันนี้จะได้เห็นท่าอะไรบ้าง
แต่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 
แต่มีไม่มีมาเตะนุ๊กธนดลได้เลย
มันอาจจะไม่มีเพราะเราลืม
ไม่เราคิวยุ่งกันทั้งคู่อย่างเงี้ยเราหาคิวไงมา match กันให้มันแบบ
ยากครับถามว่าหาคิวไงคือมันยากมาก เราคุยกันผมกับปายคุยกันว่าจะจัดงานอ่ะตอนนั้นอ่ะเราก็แค่คุยกันเนาะแล้วเราก็แค่วางไว้ว่าวันนึง run through อะไรเงี้ยพอมันมาสเกลใหญ่ขึ้น มัน ไม่สามารถที่จะ run through แค่วันเดียวหรือซ้อมแค่วันเดียวได้ มันต้องมีวันอื่นมา แล้วผมก็โอ้โหทั้งละครก็จะปิดกล้องด้วยแล้วปายก็มีทั้งงานคอนเสิร์ตทั้งซีรีส์อะไรเงี้ย มันก็เลยตรงมันยากมากบางครั้งผมอาจจะ ก่อนผมไปคอนเสิร์ตอะไรเนี้ยก็อาจจะคิวอาจจะไปก่อน
เราเลยตัดสินใจว่าไม่ซ้อมซะเลย
ใช่
ซ้อมอยู่
ก็เลยไม่ได้มีความพร้อมอะไร
เดี๋ยว ซ้อมอยู่ครับเราแอบซ้อมกันอยู่ครับ
แต่ว่าก็จะยอมเหนื่อยหน่อยช่วงที่ผ่านมา
ใช่ก็เหนื่อยคูณสองไปหน่อย
ใช่
2 วันที่ผ่านมาแล้วก็ run คิว run คิว เนื่องด้วยแบบว่าสถานที่เข้าได้ใน ก็อยู่เราก็เลยต้องไปซ้อมในห้องซ้อมแล้วก็ซ้อม การโชว์การแสดงไม่ว่าการเต้นการร้องเพลง
เราสองคนอยากบอกอะไรกับแฟนๆที่เขาแบบว่ายังรักเราเหนียวแน่นกันขนาดนี้บ้างเขารอด้วยความคิดถึงมาตลอดงานคู่กันเนี่ย
เอาคุณไปก่อนแล้วกัน คุณไปก่อน
ไม่ได้กอบเนาะ
เพลงรอยยิ้มของทุกคนวันนี้ก็มีความสุขมากเลย ระยะเวลามันอาจจะไม่ค่อยสำคัญแต่การที่เราเดินมาด้วยกันมันสำคัญมากกว่าสิ่งใด แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับเราเสมอมา แล้วก็ยินดี แล้วก็ ผม รักแฟนคลับมากๆนะ ขอให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแบบนี้ด้วยความรักแบบนี้ไปนานๆค่ะ
พูดบ้าง
อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องอ่ะนุ๊ก
อ่ะนุ๊กไป
ครับ
พูดมาดีขนาดเนี้ย
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนบ๊ายบาย
เอาไม่พูดเองเลยเหรอ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนบ๊ายบาย ผมอาจจะเสริมขึ้นมา
เออ
ก็คือว่างานวันนี้ผมดีใจนะที่ คนหน้าเวทีทุกๆคนที่เข้ามา และใน stream live ลุ้นทะยานสู่ 10,000 คน
เออ
ขอบคุณที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราในวันนี้ เป็นวันสำคัญของพวกเราในวันนี้นะครับ แล้วก็ คิดไว้เลยว่า วันเนี้ยจะเป็นวันที่ตาตึงตาใจ แล้วก็อยู่ในใจทุกคน ตลอดไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง ทุกคนจะไม่มีวันลืมวันนี้แน่นอน
แต่5 ปีคิดไหมว่าแบบโหเราเดินทางด้วยกันแบบเรา5 ปีแล้วอะ คิดถึงวันแรกไหมว่า
มันเป็น ความคิดและก็ความรู้สึกที่แบบว่า มันไม่น่าเชื่อครับ ไม่น่าเชื่อตั้งแต่ เราทั้งสองคนน่ะ มา เขาเรียกว่าจากเด็กบ้านนอก เด็กธรรมดา เด็กพนักงาน เด็กนักร้องที่ยังไม่ได้มีกระแส มาวันหนึ่งทุกคนให้ความสำคัญ ทุกคนมา ตั้งว่าให้เป็นคู่จิ้นอะไรเงี้ยนั่นแหละมัน ไม่น่าเชื่อตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้คือมัน อธิบายไม่ได้ ความรักมันล้นจริงๆครับ
แล้วความรักของเราสองคนล่ะคะ
เฮ้ย
5 ปีแล้วพี่
อะไรอะโบอะไรพูด
แต่ตามจริงเรารู้จักกันจริงๆประมาณ ก็เริ่มประมาณปีที่8ปีที่9แล้วใช่ เพราะว่าตั้งแต่สมัยไปเป็นพนักงานแล้วก็เป็น
ศิลปิน
เป็นศิลปินใช่ครับ แต่ร่วมเดินทางกันมาแบบนี้ร่วมทุกข์ร่วมสุขผ่านกันมาทุกช่วงเวลา บางเวลา อะไร
ไม่ถูกวะ
แหวนเพชร
เป็นใคร
ของใครของใคร
ไข่มุก
ทำไมกระเด็นไกลจังเลย
อ๋อที่หนีบหู
เรียกว่านอกมากเขาเรียกเอียอย่างไร
ตัวเอง
เอา
ที่หนีบ ที่หนีบหู
เดี๋ยวก่อนก็ได้
หนีบไปหน่อยหนีบไปหน่อย โมเมนต์นี่
หลุดสตักไม่รู้ว่าพูดถึงไหนแล้วครับตอนนี้
การเดินทางมาตั้ง9 ปี 10 ปีแล้วตั้งแต่เป็นพนักงานจนมาเป็นเพื่อนกัน
ครับ
พี่เชื่อไหมว่า วันนี้เราย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองที่คนทำมาให้เราเป็นหนึ่งเดียว ลูกไปไม่มีอะไรน่าตกหลุมรักเลย มันเป็นความธรรมดาเป็นความที่ ไม่มีอะไรพิเศษ
ความธรรมดาที่แสนพิเศษไง
ใช่แต่ทุกคนตกหลุมรักในจังหวะนั้น
ความหล่อของธนดล
โอ้ยหัวเกรียนไหม ใช่ เลยแบบว่า
เออ
ขอบคุณที่วันนั้นไม่รู้ว่ารักเราเพราะอะไร
อืม
แต่ขอบคุณที่เข้ามาเป็นส่วนเติมเต็มให้กับเราก้าวเดินต่อ
เออแล้วคู่เราก็จะ support กันต่อไปอย่างนี้แหละเรื่อยๆงานเดี่ยวงานอะไรก็ support กันต่อไป
ใช่
ใช่ครับ
มีอะไรบอกไปไหมเขาสั่ง
อืม
อยู่ด้วยกันมาขนาดนี้แล้ว
วันนี้ไปเข้ามาแนวซึ้งมากเลยนะนุ๊ก
เนี่ย
เราอย่ามาตลกวันนี้เราต้องซึ้งหน่อย
อยู่กันมาจนถึง เพราะว่าเป็นเพื่อนรู้จักกันมา8 ปีแต่ว่าแบบเป็นเพื่อนกันมา5 ปีแล้ว
ก็รักแล้วก็ห่วงเสมอ
อืม
ครับสำหรับเพื่อนคนนี้ ยังจะอยู่ด้วยแล้วก็ยังจะ คอย support คอยช่วยเหลือคอย อยู่แล้วก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ในทุกๆวันเวลาตราบใดที่เราทั้งสองคนยังมีชีวิตอยู่
อืม จะไปรีบไปไหนล่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อยู่ก่อนดิ
มาถึงใกล้แหละ
เออ
ผมพูดไม่ค่
เราใกล้จะประสบแล้ว
อยสละสลวยพูดไม่ค่อยเป็นหรอก
อ่า
ผมเป็นคนที่ ใจแลกใจ
อ่า
นะครับก็นั่นแหละยังคงจะคอย อยู่ กับไปเสมอนั่นแหละไม่ว่าวันไหนที่มีความสุขมากๆหรือวันไหนที่ชีวิตดิ่งดาวลงแต่ขอให้มันเป็นแบบขอให้มันไม่เป็นแบบนั้นก็ยังจะมีคำว่านุพดลแล้วก็ชื่อผมอยู่ตรงนั้นเสมอครับ
อ่า อ่าโอเค
ไปอ่ะ
คือตลอดระยะเวลา 8-9 ปีที่ผ่านมา ผมภูมิใจในตัวเขามาก
อืม
ภูมิใจตั้งแต่วันที่ เขาเป็นนักร้องธรรมดา
อืม
ผมก็ยังภูมิใจที่เขามีงานวันหนึ่งรับงานได้เงิน 2,000 ก็ยังภูมิใจที่เป็นเขา
อ่า
วันนี้ เขาอาจจะเติบโตขึ้นไปมากๆเขาก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจแล้วก็ดีใจท
อืมี่
วันหนึ่งประสบความสำเร็จมากที่สุดในชีวิตผมเลยอยู่ตรงนี้
อืม เออแล้วก็ประสบความสำเร็จไปคู่กันเนาะ
ต่างคนต่าง support กัน
เออจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ร้องเพลงไหม จับมือไว้
ร้อง อ๋อไม่
แล้วไปด้วยกัน
ด้วยกัน
เลยนะเขาบอกว่ามันมามีเพลงใช่ปะ
ฮะ อ่า
5 ปีรักนะตะวัน
รักนะต้าววาฬ ร้องฟังหน่อยสิ
อยากฟังเหรอ
5 ปีมันเป็นจุด
เริ่มต้น
5 ปีเพลงใหม่อ่ะ
เริ่มต้นไง
ของเรามีเพลงอ่ะ
เพลงเก่า
เคยฟังพี่เคยฟังปะ
เนี่ยไม่เคยฟังสดๆเลยอยากฟังสดๆ
เกินไป5 ปีแล้วนะ
โอ้ยไฟมาแล้ว
เออไม่เคยฟังสดเลยนะอยากฟังตรงนี้
นี่แหละเขาเปิดไฟเพื่อให้เราร้องเพลงเลยไป
เนี่ย สปอตไลท์มาละ
3 2 1 มา
2 1 ไป้า
ฉลามคนนี้จะมีแต่ต้าววาฬ เรื่องรายวันวานโยนทิ้งไปอย่าได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดี ต่อกัน
พอใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง
ให้เธอ
ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้
เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ให้เราคู่กันได้ไหม รักนะไอ้ต้าววาฬ
โอเค insert ค่ะ ขยับนิดนึงขยับนิดนึงโอเค
เข้าไปไม่